ก่อนที่จะถึงวันเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ มาดูบรรยากาศที่จังหวัดพิษณุโลกครับ ต้องบอกว่าคึกคักอย่างมาก ประชาชนให้ความสนใจและก็เตรียมความพร้อมล่วงหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลบ้านกร่างอำเภอเมือง ที่มีการจัดกิจกรรมบริการประชาชนถึงพื้นที่ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่างครับ เจ้าหน้าที่จากธนาคารได้ลงพื้นที่ให้บริการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังและช่วยเหลือเรื่องของการยืนยันตัวตนผ่านระบบสแกนใบหน้า เพื่อให้ผู้สูงอายุและผู้ที่ไม่ถนัดเทคโนโลยี สามารถเข้าร่วมโครงการได้อย่างสะดวก
คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันค่ะ ว่าแอปพลิเคชันใช้ยังไงดาวน์โหลดยังไงค่ะ แล้วก็ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลยังไงต้องไปอัปเดตที่ธนาคาร อุปสรรคก็คือลูกค้าจะเปลี่ยนเบอร์ค่ะ พอเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บเบอร์ไม่ตรงกับ โทรศัพท์ของลูกค้าค่ะ ก็จะไม่สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้ ก็เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเอง
ชาวบ้านจำนวนมากครับทยอยเข้ารับบริการ บางคนก็ถือโทรศัพท์ บางคนก็พกสมุดบัญชีธนาคาร มาให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบ พร้อมบอกด้วยรอยยิ้มว่ารู้สึกดีใจที่มีเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำใกล้บ้าน ไม่ต้องเดินทางไปธนาคารเอง และตั้งใจที่จะลงทะเบียนในวันเปิดระบบ 20 ตุลาคมนี้ทันที
ก็ดีอะค่ะ จ้ะ
แล้ววางแผนหรือยังว่าเราจะใช้เงินโครงการคนละครึ่งยังไงอะค่ะ
ก็ใช้ยังไงเหรอก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี แล้วก็การงานก็ย่ำแย่ก็เอามาไว้ใช้จ่ายภายในครอบครัว เอาไว้แบบใช้จ่ายค่าครองชีพแต่ละวัน
คิดว่าโครงการนี้ดีไหม
ก็ดีนะ <laughs> ก็ดีจ้ะ
กิจกรรมครั้งนี้ครับสะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐธนาคารและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ช่วยอำนวยความสะดวก และก็ลดช่องว่างด้านดิจิทัลให้กับประชาชนทุกกลุ่ม ให้สามารถเข้าถึงสิทธิ์ของทางภาครัฐได้อย่างเท่าเทียม โครงการคนละครึ่งพลัสไม่เพียงช่วยแบ่งเบาค่าครองชีพ แต่ยังเป็นกลไกสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ให้หมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากของประเทศไทยให้แข็งแรงและยั่งยืนในระยะยาว